สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราจะมาทำคลิป Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคนที่เขาบล็อก Facebook คุณไปเนี่ย คนที่เขาบล็อก Facebook คุณไปเนี่ย ในอนาคตเนี่ย เขาจะปลดบล็อกแล้วก็กลับ แล้วจะกลับมาคุยกับคุณอีกไหม จะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหม จะมาเป็นแฟนไหม คลิปนี้ก็ใช้ดูได้ทั้งเพื่อนและแฟนนะคะ ใช้ดูได้ทั้งเพื่อนและแฟนนะคะ วันนี้เราจะใช้ทั้งหมด 9 9 ใช้ทั้งหมด 9 หมายเลข มีทั้งหมด 9 หมายเลขนะคะ เป็น Pick a Number ด้วยก็จะให้ท่านนึกเลขที่ตัวเองชอบที่สุด มา 1 เลข เช่น คุณอยากจะดูดวงกับน้องส้ม น้องส้มเลือกเลข 4น้องส้มเลือกเลข 4 น้องใบเตยเลือกเลข 5น้องออยเลือกเลข 6 อะไรแบบนี้ เอจะนับ 1 ถึง 10 นะคะ ให้ท่านเลือกหมายเลขที่ท่านชอบมานะคะจะนับ 1 ถึง 10 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 วันนี้เราจะใช้ไพ่อันนี้นะคะ เห็นไหม ไพ่โหราศาสตร์ มันจะเป็นวันนี้เราจะใช้ไพ่โหราศาสตร์ทำนายนะคะ เรามาเริ่มกันที่ทีมที่ 1 กันเลยนะคะ เรามาเริ่มที่ทีมที่ 1 กันเลยนะคะ อาทิตย์มฤตยูนะคะ 10 โอ้เอ๋คิดว่าไม่นะ คิดว่าไม่นะ แต่เดี๋ยวขอดูขยายหน่อย ได้อาทิตย์อีกแล้ว 16 โอ้ ใบนี้ชัดมากเลยว่า บล็อกแล้วบล็อกเลยอะแหละ คนคนนี้เขาบล็อกคุณไปแล้ว เขาก็จะบล็อกไปเลย เขาบล็อกไปแล้วเขาจะบล็อกไปเลยเหตุผลที่เขาบล็อกไปแล้วบล็อกไปเลยนั่นก็เพราะว่า คือเขาตัวคนคนนี้นะเขามีความรู้สึกว่าคุณกับเขาอะนิสัยมันไปกันไม่ได้ นิสัยอะมันไปกันไม่ได้เขาก็เลยคิดว่า เขาอยากให้แบบ เหมือนคนคนนี้เขาอยากให้คุณน่ะลองไปหาคนใหม่ที่ ดีกว่าเขาลองไปหาคนใหม่ที่มันดีกว่าเขาอะน่าจะโอเคกว่านะ ถ้าถามว่าบล็อกไปแล้วอะมันยังไงเหรอ มันก็ไม่ยังไงอะมันเหมือนกับว่ามันเป็นการตัดสินใจของเขาไปแล้วอะเหมือนกับว่าก่อนที่คนคนนี้เขาจะบล็อกคุณน่ะเขาก็คุยกับคุณมานานนะพอเขาบล็อกไปแล้วอะมันก็เหมือนกับ คือเอ๋จะยึดที่ใบแรกเป็นหลักนะ ใบแรกก็คือ no ไง แต่ใบส่วนขยายเนี่ยมันเหมือนกับว่า เขาไปเจอคนใหม่ที่คุยกันรู้เรื่องกว่า แล้วก็คนใหม่ที่เขาคุยด้วยเนี่ยจะค่อนข้างเก่งคอมพิวเตอร์หรือทำงานด้านคอม เหมือนคนคนนี้เขาจะไปเจอเพื่อนอุปถัมภ์หรือไปเจอเนื้อคู่อ่ะคือเหมือนเขาเจอคนที่ถูกใจกว่าคุณน่ะเขาก็เลยไป การที่เขาตัดสินใจบล็อกคุณเนี่ยก็เพราะว่าเขาคิดว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะเพราะว่าเขาไม่อยากให้คุณมาเจ็บไม่อยากให้คุณมาเสียใจทีนี้เรามาดูทีมหมายเลข2นะคะเรามาดูทีมหมายเลข2กันนะคะ วันนี้เราก็จะใช้ไพ่โหราศาสตร์นะคะทำนาย ได้ไพ่พระสุริยะเทพนะคะไพ่พระอาทิตย์ ปลดบล็อกค่ะปลดบล็อกเดี๋ยวมาดูขยายนะคะ ทะเลาะกันอีก คนคนนี้เขาจะปลดบล็อก Facebook คุณนะแต่ก็ ทะเลาะกันอีก <laughs> ทะเลาะกันอีก แล้วก็คืนดีกันนะ เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันแน่ๆเลยอะ แบบ คนที่เลือกไพ่ชุดทีมที่2เนี่ยนะ คุณควรทำบุญมากๆควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเพราะว่าคนคนนี้เป็นคู่อริจากอดีตชาติคุณไม่ควรเดินทางไกลคนคนนี้จะทำให้คุณเนี่ยต้องเสียเงินแล้วก็ทำให้คุณเนี่ย รู้สึกโกรธรู้สึกไม่สบายใจคนคนนี้ เป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณค่ะ เอ๋บอกได้เลยว่าเนี่ย เป็นเจ้ากรรมนายเวร ถ้าถามว่าเขาจะปลดบล็อกคุณไหมปลดบล็อกไหม คำตอบคือ yes ปลดบล็อกค่ะปลดบล็อก ทีนี้เรามาดูทีมที่3กันนะคะ เรามาดูทีมที่3กันนะคะ No เสามฤตยู No No ไม่ ฉันจะไม่ปลดบล็อก Facebook คุณ ไม่ เรามาดูส่วนขยายกัน สะเทือนใจ เขาไม่ชอบนิสัยคุณบอกได้เลยคนเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่า ขุนช้างขุนแผนอะเหมือนกับแบบ เขาจะไม่ปลดบล็อกคุณเพราะว่า มันเป็นปัญหาแบบไอ้เนี่ยรักสามเศร้าขุนช้างขุนแผนความอิจฉาริษยา รักสามเศร้าขุนช้างขุนแผนความอิจฉาริษยา ใบเนี้ยเขาไม่ชอบนิสัยคุณคุณเป็นคนที่ชอบออกคำสั่ง ใบแรกอะคือ no no ไม่ เขาไม่ชอบนิสัยคุณ และเขาไม่ชอบที่คุณเป็นคนเจ้าชู้ เขาไม่ชอบที่คุณเป็นคนเจ้าชู้นะ คือในสายตาเขาเนี่ยเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบนะแต่เขาไม่ชอบที่ว่าคุณน่ะเป็นคนเจ้าชู้เขารู้สึกเหมือนคุณน่ะมาหลอกเขาหากถามถึงเพื่อนเนี่ยเขามองว่าคุณไม่จริงใจ หากถามถึงแฟนเนี่ยเขาก็มองว่าคุณน่ะมาหลอกเขาถ้าคุณถามถึงเพื่อนนะคนคนนี้เขาก็มองว่าคุณไม่จริงใจ คนคนนี้เขามองว่าคุณเนี่ยไม่มีความจริงใจให้เขาเพราะฉะนั้นเขาก็จะบล็อกไปเลย ถ้าหากคุณถามถึงแฟนเก่าอ่ะเขาก็จะไม่ปลดบล็อกคุณเหมือนกันเพราะว่าเขามีคนอื่นไปแล้วและก็ เขาไม่ชอบนิสัยคุณอย่างแรงทีนี้เรามาดูทีมที่4นะคะ ทีมที่4นะ Yes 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 เป็นไพ่ดีค่ะพฤหัสเกต คนคนนี้เขาจะปลดบล็อก Facebook คุณแน่นอนค่ะ 100% เรามาดูไพ่ขยาย Yes ไพ่ดีมากเลยค่ะพฤหัส ศุกร์ เขาจะปลดบล็อก Facebook คุณแน่นอนเพราะว่าเขารักคุณค่ะ เขารักคุณ I love you เมาเหล้ากินเหล้าหนัก ชอบดื่มเหล้าขี้เมา เขารักคุณมากแล้วก็คุณเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเห็นดาวเลยคุณน่ะเป็นต้นเหตุนะที่ทำให้เขาเนี่ยกินเหล้าเมาหัวลาน้ำเลยอ่ะ เขาคิดว่าคุณน่ะเป็นพวกเล่นของคุณไสยมนต์ดำด้วยนะคนคนนี้เขาคิดว่าคุณน่ะเป็นพวกแบบ เล่นไสยศาสตร์เป็นพวกที่แบบเล่นน้ำมันพรายเล่นพวกไสยศาสตร์อ่ะ เขามองว่าคุณน่ะก็เป็นคนเก่งมีความสามารถนะ แต่บางครั้งเนี่ยคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองมากค่ะ ทีนี้เรามาดูทีมที่5นะคะเรามาดูทีมที่5กันนะคะ เรามาดูทีมที่5กันนะคะ No No ได้ดาวอังคาร เหมือนคุณกลัวว่าเขาจะมายืมตังคุณแล้วก็กลัวว่าจะทะเลาะกันแบบเดิมอีกคนคนนี้เขาจะไม่ปลดบล็อก Facebook คุณเพราะเขากลัวว่าคุณน่ะจะมายืมเงินเขาหรือเขากลัวว่าคุณเนี่ยจะมาโกงเงินเขาจะมาทะเลาะกันอีกเขาไม่อยากทะเลาะกับคุณเขาไม่อยากจะโดนคุณเอาเปรียบคนคนนี้เขาจะไม่ปลดบล็อก Facebook คุณแน่นอนเพราะเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนขี้โกงเป็นคนที่ขี้โกงชอบมาโกงเงินชอบมาเอาเปรียบเขาแล้วก็ทำให้เขาเดือดร้อน อดีตมันไม่สามารถแก้ไขได้ความรู้สึกดีๆมันสูญเสียไปแล้วมีเหตุที่ว่าจะทำให้ต้องทะเลาะกันกับคนคนนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นกรรมเก่าด้วยมันเป็นวิบากกรรมมันเป็นกรรมเก่าค่ะ ทีนี้เรามาดูทีมที่6กันนะคะ เรามาดูทีมที่6กันนะคะด้วยไพ่โหราศาสตร์ No พุธราหูเป็นยักษ์แอบดู No เขาจะไม่ปลดบล็อก Facebook คุณแน่นอน 156 47 เหมือนกับว่า คนคนนี้เขายังไม่พร้อมจะคบหากับคุณเป็นแฟน คนคนนี้เขาเป็นคนขี้อาย ความอายของเขาเนี่ยทำให้เขาอะ ไม่กล้าจะคบหา เพราะว่า ราหูพุธ พุธราหูเป็นคู่ศัตรูกันค่ะ นี่นะคะ ดาวเนี่ย 48 เนี่ย พุธราหูเป็นคู่ศัตรูกัน ก็คือว่า เขามีความรู้สึกว่า เขาไม่พร้อมจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อาทิตย์พฤหัสศุกร์หมายถึงความรักความสมบูรณ์แบบ ความเพียบพร้อม การแต่งงาน การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้ใหญ่เมตตา พุธเสาร์นะคะ เป็นคู่สมพงษ์กัน หมายถึงเรียนจบปริญญาโท การศึกษาวิชาการ เป็นคนมีความรู้ คนคนนี้เขายังไม่พร้อมจะคบกับคุณเป็นแฟน คนคนนี้เขายังไม่พร้อมจะคบกับคุณเป็นแฟน สิ่งที่เขาต้องการตอนนี้คือ เขาต้องการจะสร้างฐานะให้ตัวเองรวย เขาต้องการที่จะเรียนให้จบระดับมหาลัยก่อน ต้องการที่จะเรียนให้จบในระดับสูงก่อน คนคนนี้เขายังไม่พร้อมจะมีแฟนอ่ะ เขาอยากจะเรียนให้จบปริญญาก่อน เหมือนกับว่าคุณอ่ะไปชอบผู้ชายคนนึงแล้วแบบคุณชอบเขามากเลยแต่เขาอ่ะใจเขาอ่ะ เขาอ่ะไม่อยากมีแฟน เขาอยากจะทำงานเก็บเงิน อยากจะเรียนให้จบปริญญา อยากจะหาเงินใช้หนี้กยศ.ก่อน เหมือนกับว่าเขาจะ ถ้าเขาพร้อมจะมีแฟนเมื่อไหร่อ่ะ เขาก็จะอ้า แต่ตอนนี้เขาปิดประตู เหมือนเขาบล็อกคุณเนี่ย ก็เพราะว่าเขาอยากจะบอกคุณนะว่า คุณน่ะไม่ผิดหรอก แต่ฉันน่ะยังไม่พร้อมจะมีแฟน ฉันอยากสร้างฐานะ อยากเรียนให้จบก่อน นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูทีมที่7กันนะ ใบที่1นะคะ No ไม่ ไม่ ฉันจะไม่ปลดบล็อก Facebook เธอ เรามาดูส่วนขยายกัน2ใบนะคะ โอ้ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคน เขามองว่าคุณเป็นคนไม่ดีจะมาจับเขา บอกตรงๆนะกองเนี้ยคนคนนี้อาจจะเป็นเกย์นะ คนคนนี้อาจจะเป็นเกย์ก็ได้นะเพราะว่าใบเนี้ยคือพวกตุ๊ด ทอมเกย์เลสเบี้ยนเพศที่3คนคนนี้เขาจะไม่ปลดบล็อกคุณก็เพราะว่าตัวเขาอะไม่ถูกสเปคคุณ เขาอาจจะ เป็นเกย์หรืออาจจะไม่ใช่เกย์ อาจจะเป็นเกย์หรืออาจจะไม่ใช่เกย์เอาเป็นว่าคุณไม่ใช่สเปคเขาอะคุณอาจจะสวย คุณอาจจะขาวคุณอาจจะผอมแต่เขาไม่ชอบแบบคุณอะ คือคนคนนี้เขามีรสนิยมทางเพศ แปลกๆเขาอาจจะชอบผู้หญิงดำ <laughs> อาจจะชอบผู้หญิงดำเขาอาจจะไม่ชอบคนขาวก็ได้ เหมือนคุณน่ะไม่ถูกใจเขาอะถ้าถามถึงเพื่อนนะก็คือว่า นิสัยไปกันไม่ได้ถ้าคุณถามถึงเพื่อนนะคนคนนี้เขาจะไม่ปลดบล็อก Facebook คุณเพราะเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นศัตรูกันเพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึง ความเป็นศัตรูค่ะพุธกับราหูเป็นศัตรูกันค่ะ ถ้าหากถามถึงเพื่อนน่ะคนคนนี้เขามองว่าคุณน่ะเป็นศัตรู เขาจะไม่ปลดบล็อกเขาอาจจะไม่ได้เป็นเกย์ ไม่ได้เป็นเลสเบี้ยนแต่เขารู้สึกว่าคุณกับเขานิสัยไปกันไม่ได้ หรืออีกแง่หนึ่งอ่ะเขาอาจจะบล็อกคุณก็เพราะว่าเขาอ่ะเป็นชายแท้เขาไม่ชอบกระเทยก็ได้นะถ้ามองอีกแง่หนึ่งอ่ะคือสมมุติถ้าคุณเป็นกระเทยอ่ะแล้วทำไมแล้วคุณไปจีบผู้ชายคนนี้แล้วเขาบล็อกอ่ะมันแปลได้ชัดเลยนะว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นแมน 100% เขาก็เลยบล็อกคุณไปเลยเพราะว่าเขาไม่อยากจะหวั่นไหว คนคนนี้ไม่อยากจะหวั่นไหวหรือเปิดใจเปิดหัวใจของเขาเนี่ยให้กับเพศที่3เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นแมน เพราะไพ่มันขึ้นประมาณว่าเขาแอนตี้อ่ะเขาจะแอนตี้พวกเพศที่3มาก ทีนี้เรามาดูทีมที่8กันนะคะ เดี๋ยวเอจะทำ timestamps ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ No บล็อกแล้วบล็อกเลยไม่ปลดบล็อก ได้ไพ่ดีนะใบเนี้ย เอ๋มองว่าคนคนนี้เขาคิดกับคุณแบบเพื่อนเขาคิดกับคุณแบบเพื่อนเขาคิดกับคุณแบบ แบบผู้ใหญ่กับเด็กอ่ะ เขาจะไม่ปลดบล็อกคุณเพราะว่าเขาคิดกับคุณแบบเพื่อน เขาคิดกับคุณแบบเพื่อนเขาไม่อยากให้คุณมารักมาชอบเขานะ แล้วก็ คุณกับคนคนนี้คุณกับคนคนนี้ยังมีโอกาสที่ว่าจะโทรคุยกันได้โทรคุยกันได้นะ มีโอกาสที่จะโทรคุยกันได้ หรืออาจจะแชทไลน์คุยกันได้คนคนนี้เขาอาจจะบล็อก Facebook คุณอะแต่ว่าเขาอะอาจจะเปิดโอกาสให้คุณโทรคุยเขาหรือไลน์คุยหรือไม่ก็โทรคุยได้แต่ถ้าถามว่าเขาเกลียดคุณไหมเขาไม่ได้เกลียดนะคนคนนี้ไม่ได้เกลียดคุณเลยนะเขาไม่ได้เกลียดคุณเลยแต่เขาจะไม่ปลดบล็อก Facebook คุณเพราะว่าเขาอะ ไม่ได้คิดอะไรกับคุณ เขาอยากเป็นเพื่อนกับคุณหรือไม่เขาก็ไม่อยากให้คุณอะมายุ่งกับเขา คือการที่เขาบล็อก Facebook เนี่ยก็เพราะว่าเขาไม่อยากให้คุณอะมายุ่งกับเขาเขาก็เลยบล็อกแต่ถามว่าเขาเกลียดคุณไหมเขาไม่ได้เกลียดเรามาดูทีมสุดท้ายกันนะคะทีมที่9ทีมที่9นะคะ ใช้ไพ่โหราศาสตร์นะคะ ปลดบล็อกค่ะปลดบล็อกนี่คือไพ่ ดาวพุธเสาร์เป็นคู่สมพงษ์กันค่ะเป็นไพ่ดี คนคนนี้เขาจะปลดบล็อก Facebook และกลับมาคุยกับคุณเหมือนเดิมค่ะทีนี้เรามาดูไพ่ขยาย2ใบนะ ได้ไพ่ดีค่ะ เขาต้องการความช่วยเหลือจากคุณค่ะ คนคนนี้เขาต้องการความช่วยเหลือจากคุณเขาเลยกลับมาคุยกับคุณอีกในอนาคตนะคนคนนี้เขาจะปลดบล็อก Facebook คุณแล้วก็จะกลับมาคุยกับคุณอีกเพราะว่าเขาต้องการความช่วยเหลือจากคุณเพราะว่าเป็นสภาวะที่ตัวเขาเนี่ยมีปัญหาชีวิตดวงตกมีเรื่องวุ่นวายเข้ามาเยอะเขาต้องการความช่วยเหลือจากคุณค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะคะท่านใดที่เข้ามาดูดวงในคลิปของ AA ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ